นี่เราจะปล่อยวางจิตได้ปล่อยวางขันธ์ห้าได้ ก็ต้องตามรู้ตามเห็นขันธ์ห้าตามความเป็นจริง ความเป็นจริงของมันคือมันไม่เที่ยงมันถูกบีบคั้นให้แตกสลาย มันไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชา ตรงไม่เที่ยงถูกบีบคั้นนี่คือตัวทุกข์ทุกข์ ทุกขตาเรียกทุกขตา อนิจจตาไม่เที่ยงทุกขตาถูกบีบคั้น อนัตตา ไม่ใช่ตัวเราของเรา ความไม่ใช่ตัวตน เรียน ไตรลักษณ์นะเรียนให้ไตรลักษณ์ บางคนก็ดูร่างกายเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เรียนจิตใจเห็นทุกอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่ละคนไม่ต้องเรียนทั้งหมดหรอกนะ เรียนแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยอันใดอันหนึ่งเท่านั้นแหละพอ อย่างภาวนาไปนะจนกระทั่งวางร่างกายได้ วางความรู้สึกนึกคิดได้เข้ามาที่จิตล้วนๆเนี่ย บางท่านเห็นจิตเป็นอนิจจังนะ เป็นอนิจจตาท่านก็สลัดคืนจิตให้โลกปล่อยวางจิตบรรลุพระอรหันต์ บางท่านโดยเฉพาะพวกทรงฌานเนี่ยจิตมีความสุขเยอะ ภาวนาไปภาวนาไปแล้วมีแต่ความสุขอ่ะ จนวันหนึ่งบารมีแก่กล้าแล้วปัญญาแก่กล้า เห็นความจริง ตัวจิตนั่นแหละตัวทุกข์ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะทุกข์เท่าตัวจิตนะ อันเนี้ย เห็นความจริงแล้วว่าตัวจิตคือตัวทุกข์มันถูกบีบคั้นตลอดเวลา จิตก็จะสลัดคืนจิตให้โลก บรรลุพระอรหันต์ บางท่านก็เห็นจิตเป็นอนัตตา ท่านสลัดทิ้งไปเลยก็เป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นอนิจจังทุกขังอนัตตานะไม่ต้องเรียนทีละสามอย่างหรอก อย่างเดียวก็พอแล้วเอาให้ได้จริงๆเท่านั้นแหละ ถนัดเห็นอนิจจัง ของร่างกายจิตใจก็ดูอนิจจังถนัด เห็นทุกขตามันถูกบีบคั้นร่างกายก็ถูกบีบคั้นจิตใจก็ถูกบีบคั้นอะไรเงี้ย ก็ดูทุกขตาไปในมุมของทุกขตานะ บางคนถนัดมุมอนัตตาก็ดูอนัตตาไป คนทั่วๆไปพื้นๆเลยเนี่ยก็เห็นอนิจจังไป ส่วนใหญ่พวกทรงสมาธิทรงฌานนะ จะบรรลุด้วยการที่เห็นจิต เป็นทุกข์เห็นทุกขตาของจิต แล้วพวกปัญญากล้า ก็จะเห็น อนัตตา แล้วปล่อยวางเห็นอนัตตา เพราะหน้าที่ของเรานะ ไม่ใช่หนีทุกข์ ให้รู้ทุกข์ อะไรเรียกว่าทุกข์ขันธ์ห้าที่พวกเรามีอยู่นี่เรียกว่าทุกข์ หน้าที่ทุกข์ต่อทุกข์คือการรู้อย่างที่มันเป็นการรู้ตามความเป็นจริงเป็นกระบวนการที่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน เรารู้กายอย่างที่กายเป็นรู้จิตใจอย่างที่จิตใจเป็นไปเรื่อยๆถนัดรู้กายก็รู้กายไปถนัดรู้เวทนาก็เริ่มจากเวทนา ถนัดดูจิตก็เริ่มจากจิตไปนะ ถนัดอันไหนก็เอาอันนั้นแหละ อย่างเจ้าชายสิทธัตถะบารมีแก่กล้านะ ท่านบรรลุ ด้วยการเห็น อริยสัจ เห็นสัจจบับนะสัจจบับเนี่ยอยู่ใน ธรรมานุปัสสนา ที่สูงที่สุด นะงั้นระดับพระพุทธเจ้า ท่านก็ไปเห็น ปฏิจจสมุปบาทเห็นอริยสัจ ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ พวกเราเห็นกายเห็นเวทนาเห็นจิตที่เป็นกุศลอกุศลอะไรเนี่ย เอาเท่าที่ทำได้นะ ไม่ต้องเว่อเว่อ จะเรียน ปฏิบัติโดยการดูปฏิจจสมุปบาทอะไรเงี้ยทำไม่ได้จริงหรอก เพราะคนที่เห็นปฏิจจสมุปบาทนะ จะเข้าใจปฏิจจสมุปบาทนะ ต้องรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจ